แล้วก็อารมณ์เช็คสุขภาพอารมณ์นิดหนึ่งนะฮะ คนที่รู้จักยั้งคิดก่อนที่จะแสดงอารมณ์ออกไปอ่ะคนอย่างนั้นเขาเรียกว่าสุขภาพดีนะทางอารมณ์นะครับประเภทไปที่ไหนแล้วเหมือนระเบิดลงอ่ะไอ้นั่นน่ะสุขภาพแย่มากนะครับก็ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไปที่ไหนระวังระเบิดลงแต่ คิดด้านบวกนะคิดด้านบวกก่อนแสดงออกไปเนี่ยให้ชั่งน้ำหนักก่อนว่าที่เราแสดงออกไปเนี่ยมันจะไปกระทบกับคนในทางบวกหรือทางลบคนรู้จักยั้งคิดสรุปง่ายๆนะครับสุขภาพอารมณ์ดีนะฮะสังคม ท่านก็รู้ใครที่ไปที่ไหนแล้วมีคนอยากจะเป็นมิตรอยากจะคุยด้วยนะท่านจะมีสุขภาพนี้ดีความจริงสุขภาพนี้มันเกิดมาจากตัวเราเองกายจิตจิตวิญญาณอารมณ์เราดีนะสังคมก็จะดี อันนี้คือทั้งโลกในปัจจุบันนะเป็นวิธีการในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทั้งหมดในปัจจุบันนะไม่ว่าจะเรื่องโภชนาการก็มีหลักเรื่องอาหารโภชนาการหลายแบบนะไอ้ที่แบบที่เราเห็นชัดในบ้านเราก็คืออย่างเช่น Whole Food Diet กินมันทั้งหมด กินดิบๆเราไปเข้าคิวร้านอาหารญี่ปุ่นนะไปกินของดิบๆนะเพราะว่ามันสดมันมีคุณค่าอะไรต่างๆงั้นนะครับออกกำลังกายอันนี้ก็เป็นเรื่องของกายนะฮะก็ออกกำลังกายก็มีกิจกรรมมากมายหลายแบบท่านสังเกตไหมฮะการออกกำลังกายแบบตะวันออกนะจะช้าๆช้าๆนะแล้วเหงื่อจะออก อย่างชี่กงนะเหงื่อออกนะแต่มันได้ได้ฝึกจิตไปด้วย ต้องจำท่าได้อะต้องมีสมาธิมันจะได้อย่างนั้นไปด้วยนะได้กายได้จิตไปด้วยนะครับถ้าเราออกกำลังกายแบบทั่วๆไปคือได้แต่กายอย่างเดียวนะครับ ซึ่งทราบว่าบ่ายนี้นะท่านจะมา มาหัด หัวเราะบำบัดใช่ไหมครับนั่นแหละท่านก็จะได้เรื่องของสุขภาพทางด้านอารมณ์นะแล้วก็ de-stress นะเรื่องการคลายเครียดด้วยนะซึ่งก็จะมีผลต่อกายนะการใช้ยาสมุนไพรอันนี้เป็นกระแสของโลกเลยนะครับ back to nature concept นะกลับมาใช้วิถีแห่งธรรมชาติตอนนี้สมุนไพรยาสมุนไพรในโลกนะมีการใช้เทียบกับยาแผนปัจจุบันอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งสมุนไพรแหล่งภูมิปัญญาเราใช้ยาสมุนไพรอยู่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เยอรมันน่ะใช้เป็นอันดับหนึ่งของยุโรปเลยนะครับ เขาสังเคราะห์ยาเคมีเก่งนะเขาส่งออก แต่คนของเขาหันมากินยาสมุนไพรนะผมมีเพื่อนเป็นเจ้าของโรงงานยาสมุนไพรเยอรมันตอนนี้เป็นคนเยอรมันนะ ยาเขาขายดีมากเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งของเยอรมันนะแล้วยุโรปตะวันออกทั้งหมดเขาเป็นที่หนึ่งนะอันนี้ก็คืออันดับหนึ่งของโลกตอนนี้นะครับ ยาสมุนไพรเป็นทางเลือกตรงจุดหลักก็คือว่ามันไม่มี side effect แต่ต้องใช้เป็นตำรับยานะไม่ใช่กินตัวยาตัวเดียวท่านกินฟ้าทลายโจรตัวเดียวเนี่ยกินต่อนานๆเนี่ยนะกล้ามเนื้อจะเปลี้ย มันเป็นยาเย็นเนี่ยยาเย็นก็คือลดพลังงานของร่างกายไงแล้วผู้หญิงตั้งครรภ์กินแล้วระวังทารกจะผิดปกติ เนี่ยมันมีข้อระวังมันมี side effect แต่ถ้าเป็นตำรับยาเนี่ยถ้ามันมี side effect มันจะมีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งกลบ side effect ตำรับยาไทยเป็นตำรับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่ค่อยใช้สมุนไพรเดี่ยวกันนะครับ เรื่องวารีบำบัดก็ใช้น้ำน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำแร่นะเราก็เห็นตัวอย่างญี่ปุ่นนะมีออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีสปา มีของแบบตะวันตกนะครับการฝึกพลัง ร่างกายเรามีพลัง พลังปลมปราณนั่นเองนะครับมันหยุดไหลตอนที่มันเราตายไปแล้วนะครับถ้ามันไหลปกตินะเราก็ต้องฝึกเป็นประจำเพื่อลดความเสี่ยงที่มันจะผิดปกติเห็นไหมฮะระบบการป้องกันนะครับฝึกความคิดนะหรือว่าการนวดบำบัดนะนวดก็เหมือนกันนะต้องฝึกการนวดที่มีประสิทธิภาพนะเดี๋ยวหลังเบรกท่านค่อยมาฝึกนะแล้วก็เรื่องดีท็อกซ์เรื่องการล้างพิษนะครับอันนี้คือกระแส สุขภาพองค์รวม ที่อยู่ในกระแสสุขภาพของโลกตอนนี้นะครับเขาหันมาสนใจแนวนี้ปรากฏว่าแนวนี้นะมันเป็นจุดแข็งของเราทั้งหมดเลย เป็นจุดแข็งของเราทั้งหมดเลยนะไม่ว่าอาหารโภชนาการท่านจะแบบไหนนะหันมาสนใจ Whole Food Diet ก็คือกินแบบโบราณนะล่าสัตว์เสร็จแล้วก็กินกันสดๆอย่างนั้นนะนึกภาพก็ออกนะว่ากินสดนะแล้วก็อดอาหาร fasting natural hygiene อาหารห้าหมู่นะอันต่อไปก็คือเนี่ย ทำยังไงฮะจะหาอาหารมาเพื่อลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังเหล่านี้นะ โรคเรื้อรังเหล่านี้เกิดมาจากการกินไม่ปกตินะกินสารพิษมากเกินไปนะเราจะป้องกันได้ยังไงนะโรคเรื้อรังทั้งหลายนะ chronic disease ทั้งหลายนะฮะ อันที่ท่านต้องใส่ใจเมื่อกี้บอกไปแล้วนะระบบภูมิต้านทานนะภูมิต้านทานจะดีคือว่าต้องกินโปรตีน มีวิตามินมีมีแร่ธาตุที่มันปรับสมดุลนะ แล้วก็ พวกยาเคมียาปฏิชีวนะนะถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้ for emergency นะฮะนี่คือที่อเมริกาเขากำลังกลัวเรื่องยาเคมีอันนี้คือสมุนไพรที่เป็นอาหารเสริมยอดฮิตของอเมริกาตอนนี้ ท่านดูอันดับหนึ่งนะ แครนเบอรี่นะเดี๋ยวผมจะบอกอันดับสองถั่วเหลืองอันดับสาม saw palmetto อันดับหนึ่งแครนเบอรี่แก้ ทางเดินปัสสาวะอักเสบ ตอนนี้คนมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะอักเสบกันมากนะครับก็เลยมีปัญหาว่ามีไหม สมุนไพรอะไรเพราะน้ำแคนเบอรี่ตอนนี้บ้านเราเองเนี่ยมีน้ำแคนเบอรี่ขายท่านไปดูในร้านอาหารบางที่นะเพราะว่าอะไรฮะมันฮิตมากเลยมันขึ้นมาแรงมากระยะหลังถั่วเหลืองเองเนี่ยเป็นไอโซเฟลโวนนะแก้ป้องกันเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจนะคอเลสเตอรอลสูงนะต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงเรื่องมะเร็งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นไฟโตเอสโตรเจนก็คือว่า ลดความเสี่ยงเรื่องกระดูกพรุน นะกระดูกพรุนว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิงเนี่ยมันแรงนะจะลดความแรงก็ต้องกินสมุนไพรที่มีฤทธิ์คล้ายกันไปแย่งออกฤทธิ์ฤทธิ์ที่แรงมันก็จะอ่อนลงนะครับแล้วก็อีคีกระเทียมนะ saw palmetto ก็คือต่อมลูกหมากโตนะอย่าลืมนะผู้ชายอายุเกินห้าสิบปีเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะจะเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วผู้ชายที่เป็นต่อมลูกหมากโตก็จะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งมันก็รักษายากนะครับอันต่อไปก็คือกระเทียมนะลดคอเลสเตอรอลอีคินาเซียก็เสริมภูมิต้านทานนะแก้หวัดนะมันอีคินาเซียหลายปีที่ผ่านมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะของอเมริกากับของยุโรปนะครับแล้วก็ milk thistle บำรุงตับนะสุขภาพตับ Saint John's Wort แก้อาการกระวนกระวายทำให้หลับสบายนะครับแล้วก็โสมก็ต้องเลือกกินนะแล้วก็ black cohosh แก้อาการร้อนวูบวาบโดยเฉพาะสตรีวัยทองนะชาเขียวไล่ไปเรื่อยๆนะแวเลเรียนก็แก้อาการกระวนกระวายทำให้หลับสบายนะ มีสองตัวแล้วนะ Saint John's Wort ก็กระวนกระวายหลับสบายแวเลเรียนก็พวกหลับๆนะเกี่ยวข้องกับการนอนหลับนะไล่เบียร์พวกเบอร์รี่ทั้งหลาย ก็คือพวกผลไม้ป่าทั้งหลายที่มีตัวต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับแล้วก็ว่านหางจระขิงว่านหางจระเข้ เมล็ดองุ่นนะ พวกนี้ เมล็ดองุ่นก็ต้านอนุมูลอิสระนะขิงก็ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบนะครับแก้เมารถเมาเรือนะแล้วก็ว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้ต้องเป็นว่านสด ที่ไม่ถูกความร้อน ถ้าเราไปว่านว่านเชื่อมว่านกระป๋องนะ อันนั้นมันโปรตีนไกลโคโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบว่านมันถูกทำลายด้วยความร้อนก็ต้องรู้จักเลือกใช้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างอันนี้คือแครนเบอรี่นะฮะผมไล่เร็วๆนะฮะ แก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบนะฮะอัลไซเมอร์นะอัลไซเมอร์ตอนนี้มีตัวยาตัวหนึ่งนะที่มาจากสมุนไพรที่กำลังมาแรงมากคือตัวนี้กาแลนทามินนะมันมันสกัดมาจากสมุนไพรนะ แต่สำหรับรักษาอัลไซเมอร์นะ แพงนะไม่มีชื่อไทยเป็นของฝรั่งเขานะแปะก๊วย แปะก๊วยนี่คือใบแต่ว่าเป็นใบที่ต้องสกัดเอาตัวก่อแพ้ออกอย่าเอาใบแปะก๊วยมาทำเป็นชาชงน้ำร้อนนะเดี๋ยวผื่นขึ้นเป็นปื้นเลยนะต้องมันมีตัวก่อแพ้คือ ginkgo ginkgolic acid นะครับต้องออกก่อนนะครับแล้วก็อันอัลไซเมอร์ก็ สารสกัดใบแปะก๊วยมันจะขยายหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองนะทำให้สมองได้อาหารมากขึ้นดีขึ้น Saint John's Wort เหมือนกับรงทองบ้านเรานะดอกมันคล้ายกันเลยนะแต่มันมีสารตัวสำคัญคือไฮเปอริซินนะไฮเปอร์ฟอรินมันแก้อาการกระวนกระวายทำให้หลับสบาย อีกสองตัวเป็นชื่อฝรั่งนะ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะแก้อาการเปลี้ยนะเปลี้ยก็คือพลังงานน้อยนะเพิ่มพลังนะอีกตัวหนึ่งนะคือตัวนี้มะค่านะก็แก้เรื่องต่อมลูกหมากโตนะฮะ เรื่องต่อมลูกหมากโตถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ ที่กำลังเป็นกระแสของโลกอยู่ในปัจจุบันนะพวกต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆหรืออาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้ ผมกระตุ้นกระแสไอ้กินน้ำมันจมูกข้าวผมเป็นคนกระตุ้นเอง <laughs> เพราะว่าตอนแรกเจ้าแรกไปขอขึ้นทะเบียนที่อย.น้ำมันจมูกข้าวเขาไม่ให้ขึ้น สองปีผมก็เลยเอามาเข้าห้องแลบเช็คว่ามันมีอะไรนะเช็คปรากฏว่ามันมีตัวลด คอเลสเตอรอลมีสารที่มีคุณค่าอย.เลยยอมให้ขึ้นทะเบียนได้นะตอนนี้มีเกือบสามสิบเจ้ามั้งครับเพราะอะไรฮะผมไปไปดูจากฝรั่งนี่มันกินรำข้าวโอ๊ต ฝรั่งมันกินรำ มันมีไฟเบอร์มีไอสารที่มีคุณค่าโดยเฉพาะตัวลดคอเลสเตอรอลเป็นไฟโตสเตอรอลนะฮะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะฝรั่งมันกินรำข้าวโอ๊ตลองเช็ครำข้าวไทยดูนะปรากฏว่าของเราเนี่ยมีตัวลดคอเลสเตอรอลสูงกว่ารำข้าวโอ๊ตอีก ชื่อแกมมาออไรซานอลนะลดคอเลสเตอรอลนะแล้วมีตัวต้านอนุมูลอิสระที่ ที่แรงมากๆนะครับ ที่แรงมากๆนะครับชื่อโทโคไทรนอลโทโคไทรนอล แรงกว่าวิตามินอีอีกแรงกว่าเบต้าแคโรทีนอีก อาหารเสริมอย่างดีเลยผมปลุกกระแสให้คนไทยมากินรำ เพราะอะไรฮะ สุกรท่านเห็นไหมสุกรนะมันกินรำนะกินนอนกินนอนมันไม่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงเลยนะครับมันฉลาดมากเพราะมันกินตัวลดคอเลสเตอรอลด้วยแล้วมันกินแล้วมันที่มันนอนนะกินแล้วมันง่วง เพราะว่ามันมีฟอสโฟไลปิดนะมันบำรุงประสาทนะกินแล้วมันก็นอนเออกินนอนเขากินนอนแล้วมันไม่ป่วยเห็นไหมมันฉลาดนะแต่คนเนี่ยคนเนี่ยกินข้าวขาวกินแป้งเป็นหลักนะไม่รู้ว่าหมูหรือว่าคนนะใครฉลาดกว่ากันนะแต่คนตอนนี้กลัวเสียเหลี่ยมนะกินข้าวกล้อง ข้าวกล้องเนี่ยคือข้าวขาวที่มีรำอะรำข้าวอะจมูกข้าวติดอยู่นิดเดียว ถ้าอยากจะกินให้จ่าๆนะไปกินรำเลยนะครับแต่กินรำแล้วมันเสียเหลี่ยมใช่ไหมฮะ ผมจะเล่าให้ฟังวิธีกินรำไม่ให้เสียเหลี่ยมทำอย่างนี้นะ ท่านไปลงสีนะไม่รู้ว่า บอกญาติต่างจังหวัดก็ได้นะแถวอยุธยามีโรงสีไปขอรำที่เขาสีที่โรงสีนะเขาก็ถามว่าไปทำอะไรเอาไปใส่ต้นไม้กลับมาถึงบ้านนะทำอย่างนี้ฮะ ทำให้เซลล์รำแตกก่อนนะเพราะสารที่มีคุณค่าอยู่ในเซลล์รำเนี่ยผนังเซลล์มันแข็ง ท่านทำให้เซลล์แตกคือท่านเอาใส่จานใส่ถาดนะเอาไปแช่ในช่องแข็งนะคืนหนึ่งนะ คืนหนึ่งเนี่ยรุ่งเช้าน้ำที่อยู่ในเซลล์มันจะแข็งตัวมันจะขยายตัวนะพอขยายตัวทำให้ผนังเซลล์มันบวมแล้วท่านก็ทุบให้เซลล์แตกนะท่านเอาครกหินนะจะอ่างศิลาอะไรก็ตามนะบี้มันนะพอแตกเปาะทั้งทั้งที่ออกออกจากช่องแข็งนะครับช่อง freeze นะ freezer แล้วท่านเอาไปคั่วไฟอ่อนๆนะให้พอมีกลิ่นหอมนะให้กลิ่นหอมมันจะกลิ่นหอมมากท่านคงเคยได้กลิ่นรำตอนที่ข้าวสุกไปทุ่งนาตอนข้าวสุกกลิ่นแบบนั้นเลยนะครับหอมแบบหวานมันนะหวานมันนะแล้ว ท่านก็ใส่ลูกเดือยนึ่งนะ ลูกเดือยนึ่งนี่สุดยอดเลยนะไฟเบอร์ฮะไฟเบอร์ญี่ปุ่นเนี่ย import ลูกเดือยจากไทยเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะจากแถวอีสานนะครับใยอาหารมันเยอะนะ เอางาคั่วใส่ไปด้วย นะแล้วท่านก็ผสมนะเป็นธัญพืชอาหารเช้านะแล้วท่านตั้งชื่อใหม่ไม่ให้มันมีคำว่ารำอยู่เลยนะหรือว่ามีชื่อนิดนึงก็ไม่ไม่มีใครนึกว่าเป็นรำนะซีเรียลอาหารเช้าชื่อรัมเซ่รัมเซ่ชื่อแบบฝรั่งเศสนะ <laughs> ไม่มีใครรู้เลยว่ามาจากรำโอท็อปห้าดาวที่ราชบุรีนะไปทำอย่างที่ผมว่านะได้รางวัลนะห้าดาวห้าดาวเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมซีเรียลอาหารเช้าท่านไปทำคุกกี้ท่านไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่าไปนะอ้าวอันต่อไปนะ อาถั่วเหลืองนะ หรือว่าลดความเสี่ยงเรื่องพวกนี้นะเรื่องไอโซเฟลโวนเรื่องอ้วนนะเรื่องกระดูกพรุนนะบำรุงสายตาเนี่ยท่านมีต้องเน้นตัวนี้แอนโทไซยานินตอนนี้ญี่ปุ่นฮิตกินชาดอกอัญชัน ซื้อที่ประเทศไทยไปไปนี่แหละไปชงชาพวกมีแอนโทไซยานินคนยุคนี้เนี่ยตาเสียเยอะ มันจ้องไอเด็กไอเด็กพวกแผดแผดทั้งหลายอะไอแทบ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 ทั้งหลายเนี่ยมัน ตาเขม็งเลยนะคนจะตาเสียเยอะนะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละบำรุงสายตาอีกตัวหนึ่งนะลูทีนนะมาจากดอกดาวเรืองนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอามาทำอะไรได้แล้วอารมณ์ความเฉลียวฉลาดตรงนี้ก็คือว่ากินแล้วทำให้หลับสบายคลายเครียด